มีชีวิตที่อิสระแต่สามารถมีรายได้ เข้ามาในบัญชีตลอดเวลา โอ้โห มันสุดยอดมากๆเลย สวัสดีค่ะ โค้ชไอรินนะคะ Irin Methawegaigul ค่ะ ในการทำธุรกิจออนไลน์จะไม่ได้เป็นเรื่องยากอีกต่อไปค่ะ เพราะเราทำการตลาดแบบ Affiliate Marketing ออนไลน์ การทำการตลาดแบบ Affiliate Marketing ออนไลน์คืออะไร แค่มีผู้ใช้สินค้านะคะ แชร์ลิงก์ของเราไป เราก็ได้รับรายได้แบบง่ายๆเลยค่ะ ทั้งหมดนี้นะคะ คือบริษัท D Network นะคะ มีระบบรองรับ คือการเป็นตัวแทนจำหน่ายสินค้านะคะ ที่ไม่ต้องสต็อกสินค้า ไม่ต้องจัดส่งสินค้าด้วยตัวเอง เพราะเรามีระบบ Dropship Fulfillment รองรับค่ะ ซึ่งมันว้าวมากเลยนะคะ ในการที่เราเป็นเหมือนเราเป็นเจ้าของธุรกิจเอง เป็นเจ้าของแพลตฟอร์ม แต่โดยที่เราไม่ต้องลงทุนอะไรเลย เพียงแค่เรามีมือถือสมาร์ทโฟนเพียงเครื่องเดียวนะคะ โหลดแอป DNW PLATFORM ค่ะ สามารถสร้างรายได้ให้กับเรา ชีวิตสะดวกสบายมากเลยนะคะ ไม่ว่าเราจะอยู่ที่ไหนนะคะ ไม่ว่าเราจะไปเที่ยว หรือว่าเราจะทำอะไรอยู่ หรืออยู่ที่ไหน เราก็สามารถมีเงินเข้าบัญชีเราตลอดเวลาค่ะ สุดท้ายนี้นะคะสำหรับท่านใดนะคะที่สนใจอยากเริ่มธุรกิจออนไลน์นะคะ สามารถติดต่อส้มได้เลยนะคะ ทางช่องทางด้านล่างนี้ได้เลยค่ะ ส้มยินดีให้คำปรึกษาและจะดูแลคุณอย่างใกล้ชิดนะคะ